มาครับเปิดต่อเลย นะครับใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับเออนี่ดูชิดใช้ได้ไหม นี่ครับโอ้โหของนี่เล่นเลยไม่ต้องรอครับนี่ของดีๆครับสดๆจากตลาดครับล่อเลยครับ ล่อเลยครับล่อเลยครับต่ำครับทำตัวให้ต่ำลงครับอ้ามือครับ ใส่เลยครับทีเดียวแม่นๆนะแม่นๆทีเดียวนะ แม่นๆทีเดียวได้ครับได้ครับแม่นๆต่ำลงครับมันเห็นครับต่ำลงอ้าครับอ้าอ้าวเห็นแล้วเอาไม้ปั๊บไม้ตรงนี้ดูดูดูดึงเข้าตีลังกากัดได้ด้วยเป็นไง อาวุธครบเครื่องครับผม ต่ำต่ำครับต่ำครับต่ำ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 เฮ้ยมันเห็นเห็นไหมดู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 หมุนมาหมุนมา หมุนมาหมุนมาหมุนมาต่ำครับต่ำต่ำมันเห็นครับเราปรับเอาปรับเอา มันเป่าครับมันหมุนตาม หมุนตามครับหมุนนะครับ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 มาดูเหยียบไว้เหยียบไว้ เข้าครับพาเข้าครับพาเข้าครับพาเข้าครับ ตามครับตามครับดึงสุดตัวเลยสุดยอด ได้ครับได้มาตามตามไม่ยากไปกว่าเราครับลองปรับเอาครับปรับเอาครับ
จับทางนี้ดิพี่จับทางนี้ดิ
มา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 อยู่เฉยอยู่เฉยเราอยู่เฉยตามครับตาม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  เห็นมันเห็นไหมมันฉลาดมากตอนนี้ เอาครับผมจะขยับให้น้อยที่สุดครับมันจะได้ไม่กัดเอาตามครับตามล้อเลยฟึบอ้ามืออ้ามือตามด้วยตามด้วยอ้ามือด้วย เอามาปรับมาปรับมาปรับมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้สวยนะตรงนี้ขาอยู่ตรงนี้เลยขาอยู่ตรงนี้เออต่ำต่ำทำตัวต่ำลง ต่ำอ้ามืออ้ามือเฮ้ยไม่เป็นไรครับ <laughs> ไม่เกี่ยวเล็กใหญ่ไม่เกี่ยวครับอ้ามือครับอ้ามือมืออ้าอ้ามือหนึ่งสองสาม เอาเร็วเร็วเร็วงูมันรออยู่ <laughs> เร็ว เร็วมานี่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 พิกัดตรงนี้ นี่นี่นี่มานี่ มาต่ำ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 ครับต่ำต่ำลงต่ำลงต่ำลง ต่ำครับต่ำครับ นี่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 ขาอยู่นี่ขาอยู่นี่ขาอยู่นี่ ขาอยู่นี่ครับต่ำลงครับต่ำลง ต่ำลงครับต่ำลงทำตัวต่ำลงต่ำลงต่ำลงอ้ามืออ้ามือใส่เลยหนึ่งสองสามสามสามเอ้ย อีกทีดิต่ำลงเอาเอาอีกทีหนึ่งเอา
รออยู่ หายใจไม่ทั่วท้องเลย
แจ็คไปเอาคนมาเทเสื้อสีม่วงมา น้องเอาเนื้อน้องเสื้อสีม่วงใส่ถุงมือมา ได้ดูต่ำ อ้ามือเฮ้ยมันเห็นเห็นไหมนู่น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 เร็ว เร็วเร็วต่ำลงต่ำลง ได้แล้วครับเนี่ยโอกาสมาแล้วนี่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  ได้ได้ครับได้ครับได้ครับหมุนหมุนทุกอย่างแล้วหมุนแล้ว มือครับมือครับใจครับใจ อ้ามือครับอ้ามืออ้ามืออ้ามือหนึ่งหนึ่งสองสาม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้อ้ามือครับอย่าปล่อยมากระแทกเข้าไปเลย
ใจจะวายแล้ว
ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งวายอย่าเพิ่งวาย นี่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 เดี๋ยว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 ฝากคนนี้ก่อนอ่ะดูยากใช่ไหมดูดูดูแฟนผมดูแฟนผม ดูดูปรับมุมนิดนึง นี่มานี่มานี่หาพี่หาพี่มานี่ ต่ำครับต่ำครับต่ำต่ำต่ำลงใส่เลยครับ เป็นไงเป็นไงเป็นไง เป็นไงเป็นไง เห็นตัวอย่างแล้วใช่ไหมเอาครับเอาครับต้องเอาแล้ว ทำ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 ถูกครับถูกครับ โอ้ดึงกลับ <laughs> หมุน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 หายได้หายได้
เดี๋ยวผมรอให้พี่เดี๋ยวผมรอให้
เออเดี๋ยว เอาให้ได้ครับไปได้ครับ เอาใส่ครับใส่ใส่เลยใส่หนึ่งสองสามเออ เออ ได้ยินคำเดียวว่าตัวใหญ่ชิบหายเลย จำหน้าไว้นะเพื่อนใครที่มันแกล้งเราไว้ <laughs> จำหน้า